เคี่ยวน้ำตาลแล้วก็ กำลังร้อนๆ อุ่นๆ อยู่ ยายก็สิเทกะทิลงเลย บ่เอาไปเคี่ยวพี่น้อง เอาใส่แค่น้ำตาลร้อนๆ อุ่นๆ อยู่นี่ก็ มันจั่งแซ่บ คันเฮาไปเคี่ยวหลายกะทิเพิ่นก็บ่หอม ส่ำนี้ล่ะ บ่ต้องเฮ็ดหลาย กินง่ายๆ รสชาติอร่อย เคี่ยวน้ำตาล มีแต่เคี่ยวน้ำตาลล่ะ ให้เพิ่นเป็นดอกผักกาดเขาเอิ้น เขาเรียกว่าเป็นดอกผักกาด เว้าไทยก็บ่ถูก เคี่ยวให้เพิ่นเป็นฟองอะนะ บ้านนอก ภาษาบ้านนอกเฮาก็ว่าเป็นดอกผักกาด ได้ที่ เกลือใส่นำน้ำตาลแล้วเรียบร้อย หันมาทางนี้บาดนี้ นี่ แตงไทยแล้วจ้า นี่ ยายก็สิหั่นเด้บาดนี้ หั่นนี่บ่ฟ้าวใส่ดอก ถุงมือใส่ก่อน อันอากาศก็เทิงบดเทิงอันครึ้มอยู่เนาะ โอ้ย ยายก็สิขอเฮ็ดก่อนเด้อจ้า เบิ่ง อุ้ย เขียวงามอีหลีเด้พี่น้องจ้า หั่นเป็นผ้าถาดเลยจ้า บ่ต้องเฮ็ดตอนน้อย มันจั่งได้หยำเคี้ยวตุ้ยๆ จ้า ยายบ่เฮ็ดตอนน้อย เพิ่นจั่งบ่เละง่าย ยามเวลาเฮาไปแช่ท้องน้ำ ตู้เย็น บ่ต้องเฮ็ดมันคักดอก แต่แตงไทยเพิ่นก็แซ่บแล้ว กินแต่เปล่าๆ แต่เพิ่นก็ได้ แต่ว่าเฮาก็อยากใส่ มีรสชาติ เกลือน้ำตาลกะทิซื่อๆ มันหอม มันมัน มันหวาน เฮาก็เฮ็ดไป เนื้อเพิ่นทรงคือสิแก่น แต่เพิ่นบ่แก่นเด้อพี่น้อง เนื้อแซ่บๆ นี่ มันก็สิมีแหน่เป็นว่าเป็นกระดันที่ว่าข้างถืกแดดนี่ เฮาก็เอาออกแหม นี่ เอาออกไปเลย แดดเผาพี่น้อง แดดคักแดดแน่ ห่าลางมันนั่น เฮาก็บ่ได้ค่อยได้เอาฟางปูให้เพิ่น ความขี้เกียจขี้คร้านคือว่านี่ล่ะ ยามร้อนก็บ่อยากออกเด้อ แดดร้อนคักอีหลีเด้พี่น้อง บ่คือเก่าแล้วเด้ ร้อนคัก กินตาปิ้นเลยเหรอพี่น้องเอ้ย ดีกว่าบ่มีแนวกินเด้อ ไปซื้อของหวานถุงน้อยๆ หนึ่ง 10 บาท เขาเจ้าเฮ็ดซุมื้อนี้ เฮามีของเราก็ทำกินเอง ถ้าไปตลาดก็ได้ซื้อตอนละซองมานำใส่กัน แต่ว่าเฮากินอันนี้ก็เหลือเฟือแล้วพี่น้อง บ่ต้องไปเสียเงินเพิ่มดอกจ้ะ ยายบางครั้งยายก็บ่ซื้อ กินแต่แตงไทยก็ดีคักแล้ว โคล่าล้างน้ำบ่ล่ะเสี่ย เสี่ยล้างปลาหมึกบ่ มันต้องเอาซาวน้ำจักหน่อยตั๊ว หม้อมาซาวน้ำ ใส่กระซ้อนอันนั้นไว้ เฮาก็ทอดเอา ทอดเอา ล้างน้ำ ซาวน้ำนั่นนะ ตอนมหึมาเลยจ้า เต็มปากเต็มคำจ้ะ ใกล้สิแล้วแล้ว บางครั้งยายก็ขี้คร้านเด้อ ลงคลิปลงหยังนี่ก็ได้ ใกล้สิเข้าปี 2 ปียังบ่เห็นอิหยังไปหยังมาหยัง บางครั้งก็ขี้คร้านเด้พี่น้อง เติมเน็ตก็เติมซุมแพงๆ พู้นเด้ ลงคลิปก็จั่งค่อยแล้วง่าย บัดนี้เฮามีแต่เฮาลงทุนเด้ ลูกหลานมาแต่กรุงเทพฯ เขาว่า ยายสิได้อิหยังบ่บุสู ว่าซั่นดอก ยายเว้ากับหลาน สิมีรายได้ยามใด เขาเลยว่าเจ้าไปคุยกับพ่อใหญ่มากโลด ซั่นเขาว่า <laughs> เว้าได้บ่บุ ก็เว้าโลดล่ะพี่น้องเอ้ย ผิดก็ผิดโลด กด หมดแนวสิเว้า อย่างนั้นก็ขี้คร้านก็เซาเท่านั้นล่ะ แต่เสียดาย ยายก็เสียดายว่าหมู่ติดตามมากดไลค์กดอันนี้อันนั้นให้ ยายก็เรียกนี่ล่ะหวา ที่ได้คิดอยู่นี่ เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง บัดนี้เอาแซวลงแล้วเด้อ 6 นาทีอีกแล้ว มีแต่หลายๆ นาทีมันก็ ปาดทะโลทลายแล้วคุณละ ปล่อยน้ำเย็นก่อนเด้พี่น้องนี่ ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง